ฟัง CaseStudy กัน
ครับ
ลูกเป็นนักเรียนโรงเรียนอนุบาลฝันในฝันวิทยา วงเล็บ นักเรียนกวดวิชาเจ้าค่ะ ลูกและน้องสาวมีความเข้าใจในทุกๆโครงงานของพระเดชพระคุณหลวงพ่อ มีความตั้งใจที่จะร่วมสร้างบารมีกับพระเดชพระคุณหลวงพ่อ อย่างเต็มที่ เต็มกำลัง ในทุกๆโครงงานเจ้าค่ะ ลูกกราบขอความเมตตาพระเดชพระคุณหลวงพ่อฝันในฝันถึงคุณพ่อคุณแม่ของลูกด้วยเจ้าค่ะ คุณพ่อของลูกมีบุตรทั้งหมดสิบสามคน
อ๋อ
ต่อมาเมื่อมีลูกหลายคนจึงรับภาระไม่ไหวได้ยกให้ผู้อื่นตั้งแต่แรกเกิดไปหนึ่งคน จึงเหลือเพียงสิบสองคน คุณพ่อมีอาชีพรับจ้างก่อสร้าง ฐานะครอบครัวขณะนั้นยากจนมาก มีชีวิตที่ลำบาก ตอนเล็กๆลูกต้องออกไปเก็บผักบุ้ง น้องชายต้องออกไปจับปลามาทำอาหารให้ครอบครัว อายุได้เจ็ดแปดขวบก็ต้องออกไปรับจ้างทำงานตามที่ต่างๆอ่านหนังสือไม่ออกจนมาได้เรียนหนังสือตอนโตอายุได้ยี่สิบกว่า
ครับ อ๋อ
ส่วนน้องอีกห้าคนได้เรียนหนังสือตั้งแต่ยังเล็ก ช่วงที่พ่อรับจ้างก่อสร้าง ท่านได้ติดเฮโรอีนตลอด
ว้าว
จนมีอาการไม่มีเรี่ยวแรง ช่วงหลังจึงต้องมาทำอาชีพขายของเก่า แต่มาเลิกเฮโรอีนเพราะกลัวถูกตำรวจจับ ลูกๆก็ได้หาซื้อฝิ่นมาให้พ่อแทน
โอ้โห้
โอ แต่ภายหลังพ่อก็กลับมาติดเฮโรอีนใหม่
โอ้
ติดจนเสียชีวิต ถ้าที่จำได้ชีวิตของคุณพ่อลูกไม่เคยเห็นคุณพ่อทำบุญอะไรเลย ตอนยังเล็กเห็นท่านฆ่าเป็ดไก่ที่เลี้ยงไว้มาทำอาหาร
ครับ
ให้ลูกๆตามเทศกาลต่างๆจนช่วงสุดท้ายของชีวิต ท่านป่วยเป็นโรคมะเร็งลำไส้อยู่หนึ่งปี มีอาการเพ้อและเสพยาจนเสียชีวิต ขณะนั้นลูกอายุได้เพียงสิบขวบ ตอนคุณพ่อเสียชีวิตท่านเป็นห่วงครอบครัวมาก เพราะเสียในขณะที่ครอบครัวกำลังลำบากมาก ลูกก็ยังเล็กๆแม้แต่บ้านก็จะไม่มีประตูบ้าน โอ้ยังกับบนสวรรค์นั่นเหรอ
โอ้ ครับ
หลังจากพ่อตาย น้องชายของลูกก็ได้เห็นพ่อเดินอยู่ที่ระเบียงบ้านบ้าง มาเข้าฝันบ้างทำให้ลูกๆถูกหวยบ้างได้ลาภบ้าง เช่นเดินไปตลาดเจอสร้อยทองหนักหนึ่งบาท
อ๋อ
ได้เอาไปขายมาเลี้ยงครอบครัว
ครับ
ลูกๆจึงคิดเอาเองว่าคุณพ่อคงเป็นห่วงครอบครัว จึงพยายามมาทางช่วยเหลือพวกเราโดยให้หวยและเข้าฝัน
ครับ
จะเป็นจริงอย่างที่ลูกสันนิษฐานหรือเปล่าเจ้าคะ หลังจากพ่อเสียชีวิตคุณแม่ก็ตั้งหน้าตั้งตาทำมาหากินเลี้ยงลูกทั้งสิบสองคน มาด้วยความยากลำบากเจ้าค่ะ คุณแม่ของลูกมีชีวิตที่เหมือนชาวจีนทั่วไป ชีวิตลำบากมากเพราะยากจน และมีลูกมากถึงสิบสามคนด้วยกัน แต่บั้นปลายชีวิต แม่เป็นคนที่ชอบทำบุญตักบาตรเป็นประจำ เช้าวันหนึ่งขณะที่เตรียมตัวจะตักบาตร คุณแม่กำลังจะบอกลูกๆให้นำอาหารมา เพราะพระกำลังจะมาถึงแล้ว ทันใดนั้นเองคุณแม่ก็ล้มฟุบหมดสติทันที ด้วยโรคเส้นเลือดในสมองแตก หมอได้ใช้เครื่องปั๊มหัวใจดึงกลับมาและก็ไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาล ในวันเดียวกัน รวมอายุได้หกสิบสองปี ลูกก็เลยคิดว่าแม่คงจะไม่ลำบาก เพราะท่านไปในขณะที่ใจเป็นกุศล แต่ก็เป็นเพียงการสันนิษฐานนะคะ ชีวิตในวัยเด็กของลูกและน้องๆลำบากมากเจ้าค่ะ เมื่อลูกโตขึ้นก็ได้แต่งงานชีวิตจึงเริ่มดีขึ้นบ้าง สามีเปิดร้านขายแก๊ส ภายหลังได้มาทำธุรกิจก่อสร้าง ซื้อขายบ้านเริ่มมีกำไร ฐานะทางครอบครัวก็เริ่มดีขึ้น ปีสองห้าสามห้าก็ได้มีโอกาสขึ้นปฏิบัติธรรมที่พนาวัด ทำให้ได้รู้ว่า ลูกเกิดมาสร้างบารมี โดยมีน้องสาวเป็นยอดกัลยาณมิตร จึงเริ่มทำบุญทุกๆบุญที่วัดพระธรรมกาย อย่างสุดกำลัง ปัจจุบันทำธุรกิจเปิดคลินิกและขยายไปถึงสี่สาขา ชีวิตของลูกก็ดีขึ้นเรื่อยๆเจ้าค่ะ ลูกและน้องสาวเขากราบเรียนถามดังนี้ หนึ่งขณะนี้คุณพ่อคุณแม่ของลูกอยู่ที่ไหน ความเป็นอยู่อย่างไรบ้าง ท่านได้รับบุญที่ลูกๆทำให้หรือไม่เจ้าคะ พ่อทำกรรมอะไรมาจึงเสียชีวิตเมื่ออายุเพียงห้าสิบปี ด้วยโรคมะเร็งลำไส้ เหตุใดลูกจึงมีพี่น้องมากถึงสิบสามคน และยังมีชีวิตที่ลำบากมากในช่วงแรกของชีวิต เหตุใดพี่สาวจึงถูกยกให้คนอื่นตั้งแต่แรกเกิด แยกออกจากครอบครัวไปแค่คนเดียว และได้ไปอยู่ในครอบครัวที่มีฐานะดีกว่าครอบครัวของลูก ทำไมพี่น้องสิบสามคนจึงได้เข้าวัดแค่สามคน ส่วนน้องของลูกรักวัดรักหลวงพ่อและเข้าใจโครงงานของหลวงพ่อทุกอย่าง และทั้งสามสิ่งจะเสร็จแล้วก็ตั้งใจว่าจะต้องทำบุญให้ได้เดือนละ หนึ่ง เอ็ม ทุกเดือน
สาธุ
ตอนนี้จึงตั้งใจทำธุรกิจอย่างเต็มที่ ความตั้งใจของน้องสาวจะสำเร็จสมปรารถนาหรือไม่เจ้าคะ กราบขอพรหลวงพ่อด้วย แล้วทำอย่างไรจึงจะเกิดมาพร้อมทุกอย่างตั้งแต่เกิด ไม่ลำบากเหมือนอย่างชาตินี้เจ้าคะอ่า พ่อทำกรรมอะไรมาจึงเสียชีวิตตอนอายุห้าสิบกว่า ด้วยมะเร็งลำไส้ อันนี้ก็ฝันในฝันแล้วนะ
ครับ
เชื่อก็ได้ไม่เชื่อก็ได้
ครับ
ฝันในฝันไปเรื่อยเปื่อยนะ
ครับ
อย่าไปคิดอะไร ฟังเพลินๆเพราะรายการนี้เป็นรายการเล่าฝันให้ฟัง
ครับ ก่อนนั่งธรรมะ
ก่อนนั่งธรรมะ
ครับ
หายใจสบายนั่งธรรมะจะได้ดี แต่มีความรู้บ้างก็เอาไว้แค่ติดขาติดแข้ง
ครับ
มันถึงก็ใส่บาแบกหาม
ครับ
เราตกลงกันอย่างนี้ตั้งแต่แรกใช่ป่ะจ๊ะ
ใช่ครับ
ก็ฝันไปว่า โรคของพ่อน่ะเกิดด้วยกรรมในอดีตและปัจจุบัน กรรมในอดีตท่านเคยฆ่าคน
อ๋อ
โดยเรื่องก็มีอยู่ว่า ได้ทำการค้ากับเพื่อน แล้วก็ถูกเพื่อนโกงเอาเงินไป เลยแค้น แค้นมากๆก็เลยคิดฆ่า
ครับ
ก่อนฆ่าก็มีปากเสียงกันจน บันดาลโทสะ จึงเอามีดแหลมๆแทงไม่ยั้งที่ท้องจนตาย
อ่า
บวกกับกรรมปัจจุบันที่ฆ่าสัตว์เป็ดไก่เป็นต้น กรรมปาณาติบาตทั้งในอดีตและปัจจุบันจึงทำให้ เป็นมะเร็งในลำไส้ ตายไปแล้วจิตท่านเศร้าหมองมาก เพราะเห็นภาพที่ตัวทำไม่ดีเอาไว้หลายอย่าง โดยเฉพาะที่เป็นอาจินกรรมคือ การเสพยาฝิ่นเสพเฮโรอีน
ครับ
เป็นภาพหลัก
ครับ
ภาพรองลงมาก็ห่วงครอบครัวห่วงลูก และถัดไปก็เป็นภาพฆ่าสัตว์
ครับ
แต่ภาพหลักๆที่ติดอยู่ในใจ เพราะฉะนั้นก็วูบไปทันทีเลย
โอ้
ไปมหานรกขุมห้าทันที
โอ้
ตอนนี้ถ้ามีไก่ใหญ่โตขนาดภูเขาลูกย่อมๆมีผิวสีดำ เปลือยกาย ผอมแห้งเห็นกระดูก กำลังถูกนายนิรยาบาลหลายตน ซึ่งเกิดขึ้นโดยวิบากกรรมของตนเอง
ครับ
จับมือจับเท้านั้นไม่ให้ดิ้น แล้วก็ให้นอนหงาย และนายนิรยาบาลอีกตนหนึ่ง ก็เอาแท่งเหล็กร้อนสีดำๆตรงปลายจะมีควันกรดร้อนพุ่งออกมา
อ๋อ
ให้สูด แล้วก็เสียบเข้าไปในปาก ควันกรดก็เข้าไปกัดกินภายในร่างกาย ดิ้นพลาดพลาด แต่ก็ดิ้นไม่หลุด เพราะถูกนายนิรยาบาลจับเอาไว้
ครับ
ทรมานมากเจ็บปวดจนตาย ตายแล้วก็ฟื้น ฟื้นแล้วก็ตายยากนี้ซ้ำแล้วซ้ำอีก ท่านจะอยู่ในสภาพอย่างนี้อีกยาวนานนะลูกนะ เพราะนั้นบุญที่ทำไปตอนนี้ ท่านรับไม่ได้หรอกโดยวิธีธรรมดา แต่ก็จะไปคอยอยู่ที่ยมโลก แต่ว่ามหาปูชนียาจารย์พระเดชพระคุณหลวงปู่ของเราและทีมงานนั่น
ครับ
คุมบุญไปให้โดยวิธีการพิเศษ ก็จะค่อยๆผ่อนหนักเป็นเบา
ครับ
แต่ถ้าวิธีธรรมดานั้นยาก ที่ลูกๆเห็นว่าท่านมาเดินอยู่ที่บ้านมาให้หวยนั้นน่ะ ไม่ได้เกี่ยวกับท่านเลยเพราะท่านไปมหานรก
ครับ
แต่เป็นความคำนึงคิดถึงพ่อ จึงเข้าใจว่าเป็นพ่อแล้วก็เห็นเป็นพ่อ
ครับ
แต่ความจริงเนี่ยไอ้ที่ถูกหวยหรือว่า ได้อะไรมานั้น มันเป็นเพียงเศษบุญเก่าของลูกที่ทำมา
อ๋อ
เศษบุญเก่าๆทำให้ได้ลาภนิดๆหน่อยๆเท่านั้นแหละ
ครับ
ส่วนแม่ตายด้วยจิตผ่องใส เพราะใจอยู่ในบุญ พอเป็นลมวูบไปก็เหมือนหลับแล้วตื่นกลางวิมานทองขนาดย่อมย่อม อยู่บนชั้นดาวดึงส์เฟสสาม
โอ้
บุญส่งผลไปก่อน ซึ่งก็ยังไม่ควรประมาทนะลูกนะ เพราะมีบาปฆ่าสัตว์รอคอยอยู่ ต้องทำบุญทุกๆบุญซ้ำๆและอุทิศไปให้ท่านบ่อยๆซึ่งท่านสามารถอนุโมทนาบุญได้ที่มีลูกมากถึงสิบสามคนเพราะ
ครับ
แม่เคยเกิดในสังคมเกษตรกรรม ซึ่งนิยมมีลูกมากๆอยากมีลูกเต็มบ้านหลานเต็มเมือง แล้วก็มีบุญอยู่นิดหนึ่ง คือครั้งหนึ่ง นี่ในอดีตนะ
ครับ
ท่านเคยจับปลาได้ตัวหนึ่ง ในท้องมันมีไข่เต็มเลย
อ๋อ
เกิดความสงสารมัน
อ๋อ
โอ้นี่เราต้องฆ่าอีกหลายชีวิตเลยเด็กสงสาร เลยปล่อยปลาตัวนั้นไป
ครับ
แล้วก็นึกในใจว่า จะว่าเป็นอธิษฐานก็ไม่เชิงมันเป็นความปรารถนามากกว่า
ครับ
อยากจะมีลูกเยอะๆไปทุกชาติ
อ๋อ
ชาตินี้ก็เลย
โอ้โห
มี แค่สิบสามคนก่อน
โอ้ โห
ส่วนพี่สาวที่ถูกยกให้ไปอยู่กับครอบครัวที่มีฐานะดีกว่า เพราะเขามีทานบารมีมาดีกว่านะสิ
อ๋อ
บุญก็เลย ชิงช่วงเอาไปอยู่กับตระกูล หรือครอบครัวที่ดีกว่าทำให้ชีวิตสบาย
ครับ
ส่วนคนอื่นนมาดีตอนโตเพราะว่า ตัดสินใจทำบุญช้า
อ๋อ
เวลารู้เรื่องข่าวของบุญด้วยตัวเองก็ดีหรือใครมาบอกก็ดีเนี่ยกว่าจะตัดสินใจแต่ก็ช้าช้า ก็มันทำช้าน่ะ
ครับ
เพราะบุญ เป็นบ่อกเกิดแห่งความสุขและความสำเร็จในชีวิต
ครับ
ทำตอนไหนเราก็ได้ตอนนั้น
ครับ
ทำช้าได้ช้าทำเร็วได้เร็วทำเยอะได้เยอะทำน้อยได้น้อย ทำแล้วเสียดายรวยแล้วตอนหลังรักษาทรัพย์ไม่ได้หายอีก
ครับ
แม่มันเรื่องละเอียดอ่อนเลยเนี่ย สามคนพี่น้องมีสายบุญร่วมกันมากับหมู่คณะและครูไม่ใหญ่จ้า
ครับ
โดยเฉพาะใครมีความรู้สึกรักวัด รักหมู่คณะรักครูไม่ใหญ่มาก ก็เพราะทำบุญร่วมกันมามาก ตามกันติดกันมาเลยไม่ใช่เพียงแค่ติดตาม
โอ้โห
แต่ที่พลัดไปลำบากในตอนแรกก็เพราะความตระหนี่ในตอนต้น
อ๋
แล้วก็คิดสร้างบุญช้าช้า
ครับ
บุญก็เลยส่งผลช้า
ครับ
มักจะมีปีติในบุญภายหลังที่ทำไปแล้ว
อ๋อ
ความรู้สึกช้าเหลือเกิน จะต้องทำบุญให้มันถูกหลักวิชานะลูกนะ
อ๋อ
ตั้งแต่ก่อนทำกำลังทำและหลังทำแล้ว ถ้ามีปีติสามคราวก็จะมีความสุขทั้งสามวัย
ครับ
คือวัยต้นก็สุขวัยกลางก็สุขวัยปลายก็สุข และทำบุญจะต้องไม่เสียดายในภายหลังนะลูกนะ เสียดายในภายหลังนี่พอได้ทรัพย์มา พอช่วงเสียดายทรัพย์ก็ล่มสลายเหมือนกัน
ครับ
ดวงบุญในปัจจุบันของน้องสาวนะสามารถทำได้ อย่างที่ตั้งใจว่าจะทำเดือนละเอ็ม
อ๋อสาธุ
แต่มันก็ยังไม่สม่ำเสมอ นะลูกนะ บางเดือนจะได้ บางเดือนมันก็ยังไม่ได้หรอก นี่ไม่ใช่หมอดูนะ
ครับ
ไอ้ทำบุญต่อไปเรื่อยๆไอ้นี่ก็ฝันไปเรื่อยเปื่อยแหละ
ครับ
ทำบุญต่อไปเรื่อยๆนะจ๊ะ ประกอบเหตุไปเรื่อยๆอธิษฐานไปบ่อยๆสักวันหนึ่ง เมื่อบารมีของเราเต็มเปี่ยม ก็จะได้ สมปรารถนา เดือนละเอ็มทุกๆเดือนเองในภายหลัง จะช้าและเร็วก็ขึ้นอยู่กับตัวของเราเองและลูกเอ้ย อย่าทิ้งความตั้งใจที่ดีของเราก็แล้วกัน มุ่งมั่นประกอบเหตุสร้างบารมีเรื่อยๆไปนะลูกนะ